ไฮไลท์ค่ะของ C300 Cabriolet คันนี้เนี่ยมีอยู่มากมายบรรยายไม่หมดเลยทีเดียวนะคะ อันดับหนึ่งเลยค่ะ C300 Cabriolet เป็นรถที่ rare มาก มีจำนวนน้อยมากแบบนับคันได้ในประเทศไทย แล้วจะหาไมล์น้อย 40,000 กิโลแบบคันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะ รถรุ่นนี้เนี่ยมันดีจริงๆเลยกับการที่เขาสามารถทำให้เราเนี่ยเปิดประทุนล้ำสมัยและนั่งไปได้ทางครอบครัวในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 go พาทุกคนดูรอบคันกันก่อนนะคะ กับ C300 Cabriolet นะคะ AMG Dynamic คันนี้นะคะ หล่อจริงๆ หรูหรามากๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคันค่ะ อยากให้ทุกคนมาดูดวงตาของน้องไปพร้อมๆกันนะคะ กับไฟหน้า LED Multi Beam ที่มีความโอ้โหสลับซับซ้อนของเส้นสายกันแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้น Daylight นะคะ ที่เป็น Daylight ตรงแบบนี้ หรือไฟ LED กว่า 50 ดวงที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นไฟหน้าสุดอัจฉริยะ เลยมาหน่อยนะคะ สะกดทุกสายตาด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ประกายเม็ดโครเมียมฟุ้งฟุ้งสวยสวยแล้วพอเราเหลือบสายตามาด้านล่างค่ะทุกคนเราก็จะเห็นกับตัวคิ้วโครเมียมด้านล่าง ที่เงาวับประหนึ่งมีดของเชฟซูชิโอมากาเสะนะคะ เงาวับแบบแทบจะตัดคนที่ขับผ่านเลยทีเดียวนะคะ หล่อมากๆใน detail พระเจ้านะคะ สำหรับทุกคนที่ถามมานะคะว่าเราสวยกว่ารถ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆนะคะ งบประมาณคันนี้นะคะอยู่ที่ราคา 2 จุดเท่าไหร่เองนะ 2.39 ล้านบาทเท่านั้นค่ะนะคะ มีแต่เบนซ์ไหมไม่มีแต่เบนซ์ค่ะ มีหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ C300 Cabriolet นะคะ นอกเหนือจากจะมีชุดแต่ง AMG สวยๆ แบบนี้แล้วนะคะ บั้นท้ายของน้องยังสวยมาก แต่เราอยากโชว์บั้นท้ายของน้องแบบเวอร์ชั่นเปิดประทุนแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาเปิดประทุนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นะคะ เดินขึ้นรถก็สวยแล้วอะคือตอนแรกนะก็สวยระดับหนึ่งเนาะแต่พอมายืนข้างรถคันนี้ โอ้โห มันสวยขึ้นไปอีกนะคะ เรียกได้ว่ารถเนี่ยมันเสริมคนขับเสริมบารมีเจ้าของค่ะคุณ เปิดเข้ามาโอ้โห สวยจริงๆ มาเปิดประทุนกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะได้มาดูรายละเอียดกันแบบชัดๆเลยนะคะ ปึ๊บนะคะ ขอสตาร์ทรถให้คุณก่อน ซึ่งกุญแจมีไหมนอ มีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดประทุนนะคะที่ใช้ง่ายมากๆของตัวรุ่นใหม่ก็คือแบบมันจะอยู่แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะสามารถเปิดแบบนี้เลย ต้องเหยียบเบรกก่อนด้วยนะคะ เวลาเราจอดรถ แล้วก็เปิดแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าตัวกระจกเขาก็จะหล่นลงมานิดนึงนะคะ เพื่อ keep space ไว้ให้กับตัวหลังคา เนี่ยเปิดประทุนไปเลยสวยๆแบบนี้ โอ้โห เลิศอ่ะ ชอบรักอยากได้ อยากได้ พระเจ้ามา เรามาเปิดกระจกลงมานะให้ทุกคนดูทางบ้านนะคะ ดูแบบ เวอร์ชั่นเปิดประทุนกันสักนิดนึง นะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องถอยไกลกว่านี้อีกนิดนึงจ้ะเพื่อให้เห็นแบบ ภาพรวมเนาะ โอ้โห สวยไหม สวยเลิศ นี่แหละค่ะ โอเค ต้องปรับโฟกัสนิดนึงนะ สวยมากๆนะคะ ชอบมากอ่ะ ใครที่นะคะกำลังหาอะไรบางอย่างนะคะ ให้เป็นรางวัลของชีวิตนะคะ ต้องจัดแล้วล่ะ มันใช่ขนาดนี้นะคะอ่ะเปิดประทุนแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในพร้อมๆกันนะคะ ภายในของคันนี้ก็จะเป็น AMG แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ตั้งแต่พวงมาลัยนะคะ 3 ก้านแบบ AMG นะคะ เอกลักษณ์ของพวงมาลัย 3 ก้าน AMG เนี่ยก็จะเป็นท้ายตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเกียร์ Tiptronic อยู่ 2 ข้างแบบนี้ด้วยนะคะ เห็นน้องใหม่แบบนี้เนี่ยนะคะ น้องวิ่งมาเพียงแค่ 42,173 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ภายในหรูหราจริงๆ ด้วย trim แบบ Black Piano จะเห็นว่าเป็นสีดำเงา หน้าลูบไล้ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะคะ ตัวกรอบแอร์เนี่ยก็จะเป็นวงกลมนะคะ ให้ความรู้สึกเรโทรนะเป็นการย้ำเตือนเราถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของแบรนด์ Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวจอนะคะ ทั้งตัวปุ่มตัวนี้นะคะ touchpad ใดๆ ก็คือมีมาให้ครบเลยนะคะ ใครที่อาจจะแบ่งกันขับระหว่างเรากับสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคนที่เรารักนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ปุ่ม Memory ในการปรับนะคะทีละตัวได้นะคะ โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยก็ work มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นรหัส C300 Cabriolet น้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะคะ ที่บำรุงรักษาง่ายมาก ๆ แต่แรงม้าเนี่ยก็คืออลังเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่กำลังหาตัว รถสปอร์ตนะคะที่เป็นรถสปอร์ตแบบแท้ true เนี่ยก็ไม่ผิดหวังจริงๆกับ 245 แรงม้าของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะของ 300 Cabriolet ค่ะ นอกเหนือจาก performance ก็ดีแล้วใหม่ก็ใหม่ชุดแต่งก็สวยแล้วเนี่ยนะคะ ยังต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันของรถ Cabriolet ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น C Cabriolet หรือ E Cabriolet ก็คือนึกภาพไหมว่าถ้าเราอยากใช้รถคันนี้เป็น everyday car เราอาจจะไม่สะดวกใช้ roadster เพราะเราอาจจะต้องมีผู้โดยสารที่ติดรถไปด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะฟังก์ชันเบาะหลังเนี่ยถึงได้เหมาะสมมากๆนะคะ กับคนที่เพื่อนเยอะญาติเยอะสัมภาระเยอะแหมบางคนบอกรถ roadster เนี่ยนะเวลาเอากระเป๋าขึ้นรถไม่รู้จะไปวางที่ไหน เวลานั่งกับแฟนเนี่ยไม่รู้จะเอากระเป๋าไปวางตรงไหนนะ เพราะฉะนั้นคันนี้มีที่วางกระเป๋าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบบไซส์ใหญ่แค่ไหนนะคะ จะเป็น Birkin 40 เหวี่ยงหลังไปวางแถวหลังได้เลยสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งด้านหลังให้ดูนะคะ แล้วเวลาเข้านี่ก็คือเข้าง่ายสบายแบบไม่ต้องแบบ โอ้โห ปีนป่ายอะไรขนาดนั้นนะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสามารถเข้าไปนั่งเบาะหลังได้ง่ายแค่ไหน ระหว่างนี้ขอดับเครื่องก่อนนะ จะได้ไม่สร้างมลภาวะให้กับโลกนะคะ วิธีเข้านี่คือง่าย ๆเลยนะคะ มันจะมีปุ่มอยู่ที่บริเวณไหล่ของตัวเบาะหน้า เราก็แค่พับแบบนี้ทุกคน เขาก็จะเลื่อนบืดแบบนี้นะคะ ไปสวยๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปนั่ง แบบนี้วู้ฮู้นะคะ พกผ้าพันคอหนึ่งผืน แล้วก็โบกค่ะ โบกโบกแบบนี้กับท้องฟ้าอันเป็นของเราแล้ว มีท้องฟ้าส่วนตัวเป็นของคุณได้ในงบประมาณเพียงแค่ 2.39 ล้านบาทเท่านั้น ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้แม่เจ้านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต้องแล้วล่ะนะ ต้องจัดแล้วล่ะ ไม่หนาวนี้แล้วจะหนาวไหนคะทุกคนนะคะ ไม่หนาวนี้แล้วจะหนาวไหนนะคะ นั่งหลังก็สบาย นั่งหน้าก็สบาย work สุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ขอลงนิดนึงนะคะ ใครที่หารถนะ เปิดประทุนนะคะ จากขอมองจากด้านหลังมาสักมุมหนึ่งนะจ๊ะ ใครที่หารถเปิดประทุนนะคะ ไปรับลมหนาวเป็นรางวัลให้กับชีวิตนะ ไม่หนาวนี้แล้วจะหนาวไหน เราไม่มีวันรู้หรอกว่าหนาวไหน เราจะได้ขับนะคะ เพราะฉะนั้นหนาวนี้มาถึงแล้วขับมันเลยค่ะหนาวนี้เลยค่ะคุณจัดมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถนะคะมากันได้นะคะ ขอมาปิดทางด้านหน้านะคะ ให้ผู้ชมที่เข้ามาทีหลังเนี่ยได้ชมความหล่อของ SLK ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่กำลังหารถเปิดประทุนอยู่ไม่ว่าจะเป็น SLK 200 9 เกียร์สวยๆ คันนี้ในงบแค่ 1.59 ล้าน หรือว่าจะเป็น C300 Cabriolet ในงบเพียง 2.39 ล้านเท่านั้นนะคะ ก็สามารถมาชมกันได้เลยที่โชว์รูม Benz MOTOR MALL ของเรานะคะอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์นอกเหนือจาก 2 คันนี้นะคะ ก็ยังมีสต็อกรถมากมายอีกกว่าครึ่งร้อยคันค่ะ จะหารุ่นไหนเนี่ยมีทั้งหมดเลยเกือบหมดแล้วนะตอนนี้จะเป็น SUV สไตล์ GLC นะคะ Mercedes-Benz นะคะซีดานสไตล์ C-Class E-Class CLS มีให้เลือกหมดนะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Porsche Mini นะคะ รถตู้ Alphard Vellfire Hyundai H1 Majesty Caravelle มีให้เลือกครบหมดนะคะ ทุกลายเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะมาชมแล้วก็มาเลือกสรรนะคะ กันได้เลยที่โชว์รูมของ Benz MOTOR MALL นะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ